สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อกี้ข่อยลงทุนอาบน้ำแต่งโตอย่างดี ฟ้าวแล่นออกไปเลือกตั้งพี่น้อง ฟ้าวแล่นออกไปเลือกตั้งเด้ เลือกตั้ง อบจ. มั้ง ถ้าจำบ่ผิดเด้พี่น้อง ข่อยแล่นฟ้าวหัวซักหัวขวมออกไปเลือกตั้ง ตอนแรกก็นั่งจ่มอยู่ว่าสิเลือกผู้ใดดี ไปฮอดบ่ต้องคิดอิหยังเลยพี่น้อง มีอยู่เบอร์เดียว ลงสมัครผู้เดียว แล้วให้ประชาชนออกไปเลือกตั้ง ถามแหน่เถาะ เลือกผู้ใดก่อน มีสิทธิ์เลือกอยู่ติ ลงสมัครแค่ผู้เดียว มีสิทธิ์เลือกอยู่ติ กระเทินหลายก็สิให้เสียภาษีไปเลือกตั้ง เสียเวลอกเวลาเฮ็ดหยัง เสียทั้งเงินภาษีไปเลือก ไอ้จัดสถานที่นู่นนี่นั่น ข้าราชการตั้งแต่กี่คนไปนั่งเฝ้าให้ประชาชนไปเลือก พันผู้สมัครมีอยู่ผู้เดียวพี่น้อง มันก็สิบ่แม่นเป็นที่ฮู้ๆ กันอยู่บ่ว่า จั่งใดผู้นี้ก็ได้เป็นแท้ๆ กระเทินหลายก็คือบ่แต่งตั้งให้มันแล้วๆ ไปซะ เขาสิได้บ่ต้องเสียเวลาประชาชน ภาษีก็สิได้บ่ต้องไปเสียลงอยู่หว่างหั้น สมัคร อบจ. ประกาศให้เขาไปสมัคร ผู้มีคุณสมบัติ หันว่ามีคนสมัครมีอยู่ผู้เดียวก็แต่งตั้งไปโลด โอ้ย มันบ่พอคือพี่น้องเอ้ย ไปเลือกตั้งก็มีนายตำรวจ มีนู่นมีนี่นั่งเฝ้า คือพี่น้อง ไปฮอดข่อยก็ไปตั้งต้นเลย เบิ่งรายชื่อเจ้าของว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งบ่ โน่นนี่นั่นอะ บัดนี้เบิ่งคนลงสมัครผู้เดียว ข่อยจ่อยยาย มันคือเป็นฮ้ายแท้น้อ ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าทางเขตอื่นเป็นคือกันกับเขตทางนี้บ่ หรือว่าเขาเลือกทั่วจังหวัด จังหวัดแต่ละอำเภอ คนละเขต คนเลือกตั้งลงบ่คือกัน หรือว่าจั่งใด หรือว่าแบบเดียวกัน ข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยงึด ข่อยบ่เคยสงสัยอิหยังขนาดนี้แหมพี่น้อง ข่อยบ่เคยเห็น ถ้าสมมุติว่าสมัยเลือก อบต. น่ะ มันก็ยังว่าเป็นองค์การท้องถิ่น แต่หมู่บ้านข่อยจั่งใดก็ต้องมีสองเบอร์สามเบอร์ขึ้นไปในการลงสมัคร บัดทีนี้ข่อยมาอยู่นี่ มันมีรอบปีกายปีก่อนน่ะ ที่ว่าลงสมัครผู้เดียว แต่ว่านั่นเป็น อบต. เพราะว่าคนคนเนี้ยเพิ่นเฮ็ดงานดี เพิ่นเฮ็ดงานเป็น อบต. มาโดยตลอดเด้ เพิ่นก็เลยมาลงสมัคร แล้วมันก็เลยบ่ เหมือนกับว่าคนอื่นๆ ที่จะลงสมัคร เขาฮู้อยู่แล้วว่าเขาสู้ลาวบ่ได้ เขาก็เลยบ่ลง เขาก็เลยบ่สมัคร มันก็เลยมีเบอร์เดียว แต่อันนี้มันระดับจังหวัดหรือเปล่า โอ้ ระดับเขตใหญ่ปานนี้ลงผู้เดียวยาย มันโพดโพเด้พี่น้อง มันแปลก สำหรับข้อยมันแปลก แล้วมันรู้สึกว่ามันเสียเวลา <laughs> เสียความรู้สึก เสียทุกสิ่งทุกอย่างอะ รู้สึกว่า เอ๊ะ รัฐบาลเฮาทุ่มทุนทุ่มงบลงมาในการเลือกตั้งเนี่ย มันบ่ได้อิหยังเลย มันสมัครผู้เดียวเองอะ ส่ำว่าภาษีนู่นนี่นั่นเฮาเสียไปซื่อๆ เลยเด้พี่น้อง เลือกตั้งแต่ละเทื่อหนึ่งบ่แม่นว่าเสียเงินภาษีน้อยนะ อย่างต่ำๆ ข้อยก็ว่าหลักล้านแหละ เพราะว่าอย่างสุรินทร์นี่มีหลายเขตหลายอำเภอเนาะพี่น้อง อำเภอหนึ่งก็มีหลายตำบล ตำบลหนึ่งก็มีหลายหมู่บ้าน แล้วเลือกเขตก็เลือกแต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านไผหมู่บ้านมันน่ะ งบประมาณข้อยว่าบ่น้อยอะพี่น้อง ข้อยว่างบประมาณบ่น้อย แต่ว่าเหมือนบ่ได้อิหยังเลย อันนี้ก็มาวิจารณ์ซื่อๆ เด้ บ่ได้เป็นการใส่ร้ายหรือว่าอิหยังซี้ แต่รู้สึกว่าเสียดายเงินภาษี เสียดายเวลา เสียดายความรู้สึกที่ตั้งใจแล่นอาบน้ำหนาวๆ มื้อเช้าเสี่ยงตายเด้พี่น้อง อากาศก็หนาว เสี่ยงตายแล่นไปหาอาบน้ำ โอ้ย บ่มีคำสิเว้า